เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ได้มีการประชุมค่ะวุฒิสภาครั้งที่ หก สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ สอง ค่ะ โดยนายจเด็จอินสว่างนะคะสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้ขึ้นอภิปรายการพิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบผลการลงมติของสภาผู้แทนราษฎรในยติขอให้สภามีมติส่งเรื่องที่มีเหตุสมควรขอให้มีการออกเสียงประชามติให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการตามข้อบังคับข้อ สามสิบเก้าทับสอง ซึ่งการอภิปรายในครั้งนี้นะคะนายจเด็จอินสว่างค่ะไม่เห็นด้วยกับยติที่เสนอให้ครม.ทำประชามติสอบถามประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะเนื่องจากมองว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะอีกสี่เดือนก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วแล้วก็จะเสียงบประมาณโดยใช่เหตุพร้อมกับเสนอต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่พบปัญหาผ่านการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสถาบันพระปกเกล้าและให้ตัวแทนประชาชนทำหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยพิจารณาส่งตัวแทนเข้าดำเนินการค่ะอย่างไรก็ตามนะคะที่ประชุมวุฒิสภามีมติเสียงข้างมากค่ะเห็นชอบให้ตั้งคณะกมธ.ศึกษาก่อนโดยพบว่าเสียงข้างมากหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเห็นชอบให้ตั้งกมธ.ไม่เห็นด้วยยี่สิบหกเสียงและงดออกเสียงสิบห้าเสียงจากผู้ที่มาลงมติทั้งสิ้นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนค่ะ